และช่วงนี้ค่ะมีรายงานพิเศษนะคะ จากพิธีกรคนพิเศษค่ะนั่นก็คือพี่อาร์มวิบูลย์นั่นเองค่ะพิธีกรจากรายการไทยนิยมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรายการที่ทางช่อง สาม แล้วก็ Search Entertainment นะคะจัดทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และพี่อาร์มค่ะก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน Thailand Showcase สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่ลอนดอนสหราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีการนำของดีของเด็ดของประเทศไทยไปโชว์กันมากมายเลยมีการออกบูธเยอะแยะเลยนะคะ รวมถึงพี่อาร์มมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับท่านทูตด้วยไปติดตามสกู๊ปนี้กับพี่อาร์มได้เลยค่ะ
ผมยืนอยู่ใจกลางกรุงลอนดอนเลยนะครับ นี่คือ Canopy Market และอยากบอกคุณผู้ชมว่างานที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้ คืองานที่สถานทูตไทยที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยท่านเอกอัครราชทูตธานี และก็ทีมงานทุกๆคนคนไทยทุกคนที่จัดขึ้น เป็นงานที่เหมือนเป็นไทยเฟสครับ เป็นงานที่ทางสถานทูตไทยอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยความสามารถของคนไทย ได้มีโอกาสได้รวมตัวกันจัดอีเวนต์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองครับ เราจะมีโอกาสได้แสดงให้กับชาวต่างชาติได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของคนไทยความสามารถของคนไทยเป็นอย่างไร นี่คือการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยให้กับชาวต่างชาติได้รู้จัก เอ่อขออนุญาตเรียนถามท่านทูตเรื่องการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ครับคือต้นกำเนิดของงานนี้นะครับคือเมื่อช่วงโควิดนะครับตอนนั้นเนี่ยธุรกิจไทยในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ประสบปัญหามากเพราะมันมีล็อกดาวน์ไม่สามารถขายของได้ ก็ทางสถานทูตก็เลยทำเป็น Thailand ยู เค Marketplace ออนไลน์แต่หลังโควิดเนี่ยแทนที่ทำออนไลน์แล้วก็เลยทำ in person หรือออฟไลน์
ครับ
ก็นำไปสู่การจัดงานครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแทบจะหมดนะครับเป็นเป็นผู้ประกอบการไทยที่เปิดร้านอยู่ที่นี่
ครับ
มีบางส่วนที่มาจากประเทศไทยที่อาจจะมากำลังจะดูว่าจะมาเปิดธุรกิจที่นี่หรือไม่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ประกอบการไทยที่นี่ล้วนๆครับ
อ๋อ
คนในสหราชอาณาจักรนะครับชื่นชมชื่นชอบประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นถ้าเผื่อคนอังกฤษได้ไปเที่ยวประเทศไทยก็ช่วยกันต้อนรับเขานะครับในขณะเดียวกันคนไทยที่มาเที่ยวในสหราชอาณาจักรมาศึกษาที่นี่นะครับเราก็สามารถร่วมมือกับเขาได้ในสาขาความร่วมมือที่เราอยากจะผลักดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องของการแพทย์ก็ดีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับผมคิดว่าโอกาสที่เราจะกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชนมีอยู่มหาศาลครับ
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณท่านทูตธานีนะคะ แล้วก็พี่อาร์มด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากๆเลย เพราะว่าคนอังกฤษเนี่ยชื่นชอบ
ค่ะ
เรื่องราววัฒนธรรมผลงานต่างๆ ของประเทศไทยของเรานะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ showcase แบบนี้นะคะ สามารถที่จะแบบว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมาเที่ยวเมืองไทยกันได้เยอะ ๆ ด้วยนะคะ
ค่ะ
รอต้อนรับอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แน่
อืม